ในความมืดมิดของมหาสมุทรลึก ปลาหมึกเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้อย่างน่าทึ่ง พวกมันมีพัฒนาการการเรืองแสงทางชีวภาพ เพื่อเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ไร้แสงแดด ปลาหมึกบางชนิด เช่น ปลาหมึกแวมไพร์ ใช้แสงจากอวัยวะพิเศษที่เรียกว่า โฟโตโฟร์ เพื่อทำให้ศัตรูสับสน ขณะที่บางชนิดเช่นปลาหมึกกระดุม สามารถพ่นสารเรืองแสงแทนหมึกปกติเพื่อการหลบหนี ปลาหมึกที่อาศัยอยู่ในทะเลมักต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงจากภายนอก ดังนั้น ปลาหมึกหลายชนิดจึงวิวัฒนาการให้มีอวัยวะพิเศษที่สามารถเรืองแสงได้ เช่น ไลโตฟอเร ซึ่งสามารถสร้างและปล่อยแสงออกมาได้ บางชนิดของหมึกใช้แสงเหล่านี้เพื่ออำพรางตัวจากนักล่า หรือเพื่อหลอกล่อเหยื่อใกล้เข้ามากลไกของการเรืองแสงในปลาหมึกนั้น สามารถทำได้โดยการควบคุมอวัยวะที่ในร่างกายที่เรียกว่า ไลโตฟอเร ซึ่งมีเซลล์ที่สามารถเปลี่ยนสีและปรับแสงได้ตามต้องการ ปลาหมึกยังสามารถใช้แสงเหล่านี้ในการสื่อสารกันกับหมึกตัวอื่นๆภายในฝูงได้ด้วย ความสำคัญของการเรืองแสงของหมึก การเรืองแสงของหมึกไม่ได้มีประโยชน์แค่ตัวมันเองนะ แต่ยังสามารถตรงส่งผลต่อระบบนิเวศ การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เช่น ช่วยเข้าใจวิวัฒนาการของการเรืองแสงในสัตว์ทะเล เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาเทคโนโลยี เช่น วัสดุเรืองแสงหรืออุปกรณ์พรางตัว ถูกนำมาใช้ในงานวิจัยในด้านการแพทย์ เช่น โปรตีนเรืองแสงสำหรับติดต่อติดตามเซลล์ในร่างกายค่ะ ความสำคัญของการเรืองแสงของหมึก การ